ถ้าเกิดว่าเราเห็นความทุจริตในการทำงานในองค์กรของเรา และการบริหารอย่างไม่ตรงกับหลักธรรมาภิบาลและการบริหารบุคคล และระเบียบราชการ เราต้องใช้ธรรมะข้อไหนเป็นความคิดให้เกิดปัญญา เพื่อแก้ไขปัญหาและทุกข์ที่เกิดขึ้นตอนนี้คะ
ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาของสังคมเรามากนะครับ เพราะว่ามันมีความบิดเบือนอยู่ ความไม่ตรงไปตรงมาในสังคมเรานะครับ ทีนี้เราเห็นแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเหตุปัจจัยของเราในปัจจุบันนี้เราอยู่ในสถานะสถานะไหน เราอยู่ในตำแหน่งไหน ตำแหน่งที่เราจะแก้ไขได้ไหมนะครับ ถ้าเราเป็น ในตำแหน่งที่เป็นผู้ใหญ่ที่เราแก้ไขได้ เราก็ควรจะแก้ไข แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในความพอดี ก็คือว่าไม่มากเกินไม่น้อยเกินนะครับ ไม่น้อยเกินจนกระทั่งคล้อยตามไปกับความผิดก็ไม่ได้ มากเกินจนกระทั่งทำให้องค์กรเสียก็ไม่ควรนะครับ ก็จะต้องอยู่ในความพอดี ความพอดีที่ว่านี้ก็จะต้องเป็นปัญญาที่เรารู้ธรรม ฉะนั้นเนี่ยจะให้เด็ดขาดนะครับ เราเองจะต้องมีปัญญาที่รู้ธรรม และปัญญาที่รู้ธรรมนั้นน่ะจะเป็นปัจจัยในการตัดสินถึงความพอดีว่าเราจะวางใจอย่างไรนะครับ กับการอยู่กับความทุจริตนะครับ แบบไม่คล้อยตาม แล้วก็ไม่ทำให้องค์กรเสียหาย เราก็เราจะได้อยู่ด้วยความเบิกบานไม่เป็นทุกข์กับตัวเรา และก็คนรอบข้างนะครับ